พรใดดีมีอยู่คู่กับโลก เป็นโฉลกโชคดีสีสมัย จงปลอดโปร่งโล่งรื่นชุ่มชื่นใจ ทุกอันใดบ่มีทั้งปีเอ่ย พรใดมีอยู่คู่กับฟ้า จงเอ่ยอาอบอ้อมถนอมสี อย่ามีทุกข์มีโศกฉลกดี ชีวิตนี้ดีได้ดังใจจง ขอให้เป็นเช่นพรสุนทรพจน์ ดำรงยศวาสนาสุขาสม นิรันดร์ร่างห่างโรคและโศกตรม คนชื่นชุมชื่นจิตทุกทิศเอ่ย ขออำนาจไตรรัตน์บำบัดทุกข์ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเกษมสัน ยศธรรมรงคงคู่อยู่ทุกวัน จะหมายมั่นสิ่งใดสมใจเถิด สาธุโขโมทนาภาสุขะ มีพละเรี่ยวแรงแข็งแกร่งยิ่ง สัพพทุกนานาไม่มาอิง ให้ยศยิ่งวัฒนาทุกคราเอ่ย